จังหวัดสระแก้วครับได้จัดพิธีรับพระราชทานพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ เพื่อส่งเสริมความร่มเย็นเป็นสุข ป้องกันประเทศชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ที่ห้องรับรองเทียนทองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีรับพระราชทาน พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยกองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้จัดพิธีพระราชทานพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น 77 องค์ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 ณ อาคารชัยพัฒนา 2 วังสวนจิตรลดา โดยมีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แทนเข้ารับพระราชทาน เพื่อมอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด สำหรับพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถ วัดสุทัศน์ เทพวรารามราชวรมหาวิหาร กรุงเทพ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน พุทธลักษณะของพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ สร้างขึ้นด้วยความประณีตและมีความหมายอันเป็นมงคล เพื่อส่งเสริมความร่มเย็นเป็นสุข ปกป้องประเทศชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์